AI วิเคราะห์ข้อมูลฟุตบอลประจำวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ ศึกยูโรปาลีกรอบชิงชนะเลิศ อตาลันตาเจอกับเลเวอร์คูเซ่นเวลา สองนาฬิกา มาดูสถิติของทั้งสองทีมใน ยี่สิบ นัดหลังสุด เริ่มด้วยทางฝั่งของเจ้าบ้านอตาลันตา ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ สิบ เกม เสมอ สี่ เกม แพ้ หก เกม ยิงประตูได้ สามสิบสาม ประตู เสียประตู ยี่สิบสอง ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของเลเวอร์คูเซ่นเล่น ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ สิบห้า เกม เสมอ ห้า เกม แพ้ ศูนย์ เกม ยิงประตูได้ ห้าสิบ ประตู เสียประตู สิบเจ็ด ประตู มากันที่ผลงานในศึกยูโรปาลีกในปีนี้ของทั้งสองทีม ข้อมูลณวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ เริ่มจากทางฝั่งอตาลันตาลงเล่นไปทั้งหมด สิบสอง นัด ชนะ เจ็ด เกม เสมอ สี่ เกม แพ้ หนึ่ง เกม ยิงประตูได้ ยี่สิบสอง ประตู เสียประตู แปด ประตู มาต่อกันด้วยทางฝั่งของเลเวอร์คูเซ่นลงเล่นไปทั้งหมด สิบสอง นัด ชนะ เก้า เกม เสมอ สาม เกม แพ้ ศูนย์ เกม ยิงประตูได้ สามสิบเอ็ด ประตู เสียประตู สิบ ประตู ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน ห้า นัดหลังสุดของอตาลันตา ชนะ สี่ เสมอ ศูนย์ แพ้ หนึ่ง ยิงประตูไปได้ เก้า ประตู เสียประตู สาม ประตู ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของเลเวอร์คูเซ่น ผลงาน ห้า นัดหลังสุด ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ ศูนย์ ยิงประตูไปได้ สิบหก ประตู เสียประตู สี่ ประตู มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของอตาลันตา จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ หนึ่งจุดหกห้า ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ประตู มาต่อทางฝั่งของเลเวอร์คูเซ่น จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ สองจุดห้าศูนย์ ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้า ประตู คาดการ สิบเอ็ด ตัวจริง และแผนการเล่นของทั้งสองทีม ทางด้านของอตาลันตาจะมาในแผน สาม สี่ หนึ่ง สอง มาต่อกันที่ทางด้านของเลเวอร์คูเซ่นจะมาในแผน สาม สี่ สาม เอ ไอ คาดการผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ จะจบที่เลเวอร์คูเซ่นจะเป็นฝ่ายชนะ และจบเกมด้วยผลประตูสูงกว่า สองจุดห้า ประตู และจะมีประตูทั้งหมดในเกมนี้ สี่ ประตู คาดการผลสกอร์ของเกมนี้ จะอยู่ที่อตาลันตาจะแพ้ให้กับเลเวอร์คูเซ่นด้วยผลสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ สาม ขอขอบคุณสำหรับการรับชมครับ หากชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับ